ในสมัยชาวสลัฟ ชายคนหนึ่งชื่ออบูบักร อันอันซอรี รอฮีมะฮุลลอฮ์ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นคนดี เป็นผู้ศรัทธาที่ใช้ชีวิตอย่างสมถะ และระมัดระวังไม่ให้เผลอไผลทำบาป ท่านพยายามหลีกเลี่ยงการกระทำทุกอย่างที่จะนำมาซึ่งความโกรธเคืองของอัลลอฮ์ ท่านได้รายงานหะดีษด้วยตัวของท่านเองว่า ครั้งหนึ่ง ท่านได้เดินอยู่ในเมืองมักกะฮ์ท่านหิวและกำลังมองหาอาหาร แต่ท่านเป็นคนจนที่ไม่มีเงิน ท่านพบถุงใส่จิวเวลรี่ตกอยู่บนพื้น ข้างในนั้นเป็นสร้อยคอมุกที่สวยงาม ท่านจึงเก็บมันขึ้นมา และเอาไปเก็บไว้ที่บ้าน เพื่อเก็บไว้ตามหาเจ้าของสร้อยเส้นนี้ จากนั้นท่านก็เดินกลับไปหาอาหารต่อ ระหว่างที่ท่านหาอาหารอยู่ ท่านพบว่ามีชายคนหนึ่งประกาศตามหาสร้อยไข่มุกที่ทำหล่นหาย เขาประกาศว่า ใครก็ตามที่พบสร้อยจะได้รับรางวัลชดเชยอย่างงาม ท่านอบูบักรเดินไปหาชายคนนั้นและบอกว่าเจอสร้อยมุกเส้นนั้น และขอให้ชายคนนั้นบรรยายถึงลักษณะของสร้อยเพื่อความมั่นใจว่าสร้อยเส้นนี้เป็นของเขาจริงๆ ชายคนนั้นบรรยายถึงสร้อยมุกอย่างละเอียด ถูกต้องตรงกับสร้อยที่ท่านเจอ ท่านอบูบักรจึงเข้าไปในบ้านและเอาสร้อยเส้นนี้คืนให้ ชายคนนั้นต้องการมอบเงินรางวัลให้ท่าน แต่ท่านกลับปฏิเสธ เพราะท่านรู้สึกว่าไม่สมควรได้รับรางวัลใดๆ เพราะไม่ได้ทำอะไรเลย แค่เพียงเก็บของที่ตกไว้คืนเจ้าของ ชายคนนั้นพยายามยื้อจะให้ท่านอบูบักรรับเงินรางวัล ในที่สุดท่านอบูบักรได้ปฏิเสธและเดินจากไป หลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไป ท่านอบูบักรพยายามหางานทำในเมืองมักกะฮ์ต่อ แต่ไม่สามารถหางานได้ ท่านจึงตัดสินใจที่จะเดินทางด้วยเรือเพื่อไปหาริสกีอีกเมืองหนึ่ง ในขณะเดินทางได้มีพายุลูกใหญ่พัดมารุนแรงมาก จนทำให้เรือโดยสารจม ผู้คนจำนวนมากบนเรือเสียชีวิต โชคดีที่ท่านเกาะไม้ที่แตกหักจากตัวเรือและรอดชีวิตมาได้ ท่านลอยไปเรื่อยๆ ตามกระแสคลื่นที่กระหน่ำจนไปเกยตื้นยังเกาะแห่งหนึ่ง เมื่อท่านอบูบักรได้สติก็ลุกขึ้นเดิน เพื่อขอความช่วยเหลือ เผื่อว่าจะมีใครอยู่บนเกาะนี้ ระหว่างทางท่านได้เห็นมัสยิด จึงเดินเข้าไปอ่านอัลกุรอานในมัสยิด ท่านมีชื่อเสียงในการอ่านด้วยกิรออาตที่ไพเราะ ผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง ได้ยินเสียงอ่านอัลกุรอานที่ไพเราะ จึงเดินมาที่มัสยิด เพื่อดูว่าใครเป็นคนอ่านอัลกุรอาน ชาวเกาะได้เข้าไปทักทายท่านอบูบักร พวกเขาได้กล่าวชมเชยถึงความไพเราะในน้ำเสียง และขอว่าจ้างให้ท่านอบูบักรสอนอัลกุรอานให้แก่ลูกหลานของพวกเขา ท่านตอบตกลง ท่านได้รับที่พักที่สะดวกสบายและได้ค่าแรง ท่านอบูบักรเป็นครูอยู่ระยะหนึ่ง หลังจากนั้นท่านต้องการย้ายไปที่อื่น จึงไปแจ้งกับชาวเกาะ แต่ชาวเกาะไม่อยากให้ครูดีๆแบบท่านย้ายออกไปจากเกาะ จึงวางแผนที่จะให้ท่านอยู่บนเกาะนี้ต่อไป ชาวเกาะจึงเสนอผู้หญิงที่สวยที่สุด และเป็นคนดีจากครอบครัวที่ดี แต่ผ่านมาไม่นาน พ่อของนางเพิ่งเสียชีวิตไป ท่านอบูบักรไม่ได้ตอบตกลงในตอนแรก แต่ด้วยความเกรงใจที่ชาวเกาะคะยั้นคะยอ สุดท้ายท่านจึงตอบตกลง เมื่อวันนิกะห์มาถึง ท่านได้พบกับเจ้าสาวเป็นครั้งแรก ท่านมองนางจากเท้าไล่ขึ้นมาจนถึงคอ แล้วท่านเริ่มร้องไห้ เจ้าสาวคิดว่าที่ท่านร้องไห้เพราะนางหน้าตาไม่สวย จากนั้นนางเริ่มร้องไห้ด้วยความเสียใจ ชาวเกาะได้เข้าไปถามท่านอบูบักรและพยายามไกล่เกลี่ยว่า นี่เป็นผู้หญิงสาวที่สวยที่สุดและดีที่สุดบนเกาะแห่งนี้ แต่เหตุใดท่านทำให้นางต้องช้ำใจ ท่านอบูบักรปฏิเสธว่าเหตุผลที่ท่านร้องไห้ไม่ใช่เพราะว่านางขี้เหร่ แต่ที่ร้องไห้เพราะท่านจำสร้อยคอไข่มุกที่เธอสวมอยู่ได้ ท่านเจอสร้อยเส้นนี้ตกอยู่บนถนนในเมืองมักกะฮ์ และท่านได้ส่งคืนชายผู้เป็นเจ้าของ ชาวเกาะตะโกนว่า อัลลอฮุอักบัร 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 พวกเขาเล่าว่าชายที่ท่านได้คืนสร้อยไข่มุกคือพ่อของเจ้าสาวที่ท่านกำลังจะแต่งงานด้วย พวกเราได้ฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายผู้ซื่อสัตย์ที่คืนสร้อยมุกในเมืองมักกะฮ์ ซึ่งพ่อของเจ้าสาวเล่าให้ชาวเกาะฟังว่าเป็นชายที่ดีที่สุดเท่าที่ท่านเคยเจอมาในชีวิต และพวกเราเคยได้ยินเขาขอดุอาให้ท่านได้แต่งงานกับลูกสาวของเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ซุบฮานัลลอฮ์ ในวันนี้ท่านยืนอยู่ตรงนี้ และกำลังจะเข้าพิธีสมรสกับลูกสาวของเขา หลังจากที่ท่านอบูบักรแต่งงานและมีลูกกับนาง พวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขและยาวนาน จนภรรยาและลูกๆเสียชีวิตไปหมด ท่านอบูบักรจึงตัดสินใจขายสร้อยไข่มุก ซึ่งได้รับเงินจำนวนมากจนกลายเป็นผู้มั่งคั่ง เห็นไหมว่าแผนการของอัลลอฮ์นั้นเป็นไปอย่างคาดไม่ถึง ในขณะที่ท่านอบูบักรกระเสือกกระสนพยายามเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์เรือล่ม ท่านคงไม่เข้าใจแผนการของอัลลอฮ์ว่าเหตุใดท่านจึงประสบกับเรื่องร้ายที่แทบฆ่าชีวิต แม้ว่าท่านจะแผนชีวิตของท่านว่าต้องการย้ายไปหางานทำที่เมืองอื่น เพียงเพื่อหาปัจจัยยังชีพ แต่แผนของอัลลอฮ์นั้นดียิ่งและยิ่งใหญ่กว่า เพราะอัลลอฮ์วางแผนให้ดูอาของชายเจ้าของสร้อยไข่มุกได้รับการตอบรับไปพร้อมๆกันกับดูอาการหาปัจจัยชีพของท่านอบูบักร ท่านแทบไม่ต้องลงมืออะไรเลย แต่อัลลอฮ์นำพาท่านไปอยู่ในสถานการณ์ที่พระองค์จัดสรรไว้ให้ และนี่คือชีวิตมนุษย์ บางครั้งคุณอาจคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมันไม่ตรงตามแผนที่เราวางไว้ แต่จงเชื่อมั่นเถอะว่าแผนการของอัลลอฮ์นั้นละเมียดละไมและดีที่สุด